สวัสดีค่ะมิกกี้แฟนเพจค่ะ
ฮะ
พามาเบิ่งคนขี้ขโมยเด้อค่ะ ลักผักเขาพู้นน่ะ
ลักจังได๋ดิขอเขาแล้วขอพักได้เด้อไอ้จักแล้วเนาะ
Stimmt.
Ja, siehste, danke schön.
มันหาขอผักเขา นี่คือหญ้าตั๊กแตนเด้อค่ะ นี่ หลายหลายค่ะ
เอาใจบ่เอาบ่
เก็บโลด
เก็บแม่
เก็บอยู่เดี๋ยวไปถ่ายคลิปก่อน
ถ้าให้ผู้ใดเบิ่งเดี๋ยวนี้
แต่ให้นางคิมนี่ล่ะเบิ่ง
โอ้ยข่อยบ่เคยเห็นตัวข่อยจักเทื่อดอก
นี่จ้ะ ไสเดี๋ยวนี้บ่เห็นจั่งใดนี่เด้ คนสวย
มา มาลักผักนำกัน
นี่เห็นบ่
อย่าเสียงดังเด้อเดี๋ยวเขาคิด
นางอันนี้พาไปลักของคนบ่ได้เด้จ้ะนางเสียงดัง อีพิงให้ไปเก็บหน่อไม้เที่ยหนึ่งเขาจับได้เลยว่ะ
บอก
อือ เขาห้ามบ่ให้เข้าแล้วเดะเดี๋ยวนี้ <laughs> นี่จ้ะ ยอดงามงามค่ะ พู้นน่ะ เก็บอยู่ริมทางคักแน่เด้อค่ะ พู้นน่ะมันม่วนคือสิตายนี่ได้มาเก็บผักเขา <laughs> เก็บผักหญ้าตั๊กแตน
ฮัลโหล เป็นคุณทัก ใช่ไหมจะนั่งไว้เตอ
ทักคน ทักคนไปทั่วทีปทั่วแดน
ฮัลโหล
นี่จ้ะหญ้าตั๊กแตนเด้อค่ะเด้อ พ้อกันคลิปใหม่จ้า เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งเด้อ สวัสดีค่ะ มิกกี้แฟนเพจค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้แหน่เด้อจ้า